องค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาขององค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์กันนะครับ
ประวัติความเป็นมาขององค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์ ตำบลประสงค์ แต่เดิมเป็นชื่อของอำเภอประสงค์ขึ้นกับเมืองไชยาเก่า ต่อมาเมื่อ ร.ศ. หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทางราชการได้ยุบอำเภอประสงค์เป็นกิ่งอำเภอเรียกว่า กิ่งอำเภอประสงค์ ขึ้นกับเมืองไชยาตามเดิม ต่อมาเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทางราชการได้ยุบอำเภอประสงค์อีก ส่วนตำบลต่างๆที่อยู่ในเขตการปกครองให้โอนไปขึ้นกับเมืองไชยา หลังจากกิ่งอำเภอประสงค์ได้ถูกยุบเลิกไปแล้วเป็นเวลา ยี่สิบเก้า ปี การขยายตัวของประชากรก็เพิ่มมากขึ้น ทางราชการจึงได้รวบรวมตำบลต่างๆ ห้า ตำบลคือ ตำบลท่าชนะ ตำบลประสงค์ ตำบลวัง ตำบลคันธุลี ตำบลสมอทอง ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอ เรียกว่าอำเภอท่าชนะ ตำบลประสงค์มีฐานะเป็นตำบลประสงค์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีจำนวน ห้า หมู่บ้าน แต่ปัจจุบันประชากรตำบลได้เพิ่มมากขึ้นมีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ลักษณะภูมิประเทศ องค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์มีพื้นที่โดยประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ แบ่งตามถนนสายเอเชียไปทางทิศตะวันตก ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา ทางทิศตะวันออกเป็นที่ราบลุ่ม ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไปของตำบลประสงค์คือ ลักษณะภูมิอากาศแบบมรสุมเมืองร้อน เนื่องจากได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากมหาสมุทรอินเดีย คือฤดูร้อนตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาไปถึงเดือนพฤษภา และฤดูฝนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาไปถึงเดือนธันวาของทุกปี ครับนี่นะครับก็เป็นภาพบางส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ